หายไม่ยีนเกวลินหายไปจากสื่อแต่ไม่ได้หายไปจากจอ
เออ เออ
เออ
แต่จริงๆมันควรจะแบบว่าอยู่กับสื่อด้วยแล้วอยู่กับจอ
ใช่
เออ
ด้วย
อ่ะครับควบคู่
เธอต้องกลับมาหา
ก็ปีหน้า
ควบคู่
พวกฉัน
แล้วไงปีหน้า
อ่ะโอเคโอเค
นะ
comeback เตรียมตัว
เออ
เออ5 4 3 อ่ะเริ่ม
ที่สามบอก
อ่
อ่ะ
เลย
า
พี่ยีนค่ะมา
อืม
วันนี้ หลายหลายคนถามคิดถึงว่าเออหายไปไหนจากหน้าสื่อยังไง
หายไปไหนจากหน้าสื่ออะไรอย่างเงี้
เออ
เออ
ย
อุ้ยเหมือนแบบแวบหายตัวไปไหนเลยเนาะอะไรอย่าง
เออ
เออ
งี้คือแบบคือบอกเลยนะว่าแบบคิดถึงมาก moment แบบนี้คือรู้สึกแบบอุ้ยตายแล้วเรากลับมาอีกรอบนึงเราจะช็อตไมค์ปะวะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ
เออคือด้วยความที่อะอย่างก่อนหน้านี้เนาะคือแบบอ่ะเปิดเลยแล้วกันก็คืออินก็แบบ ทุกคนเห็นก็คงแบบเอ้ยไปทำอะไรมา
อ่ายังไง
ทำหน้าใหม่ใช่ไหม ทำหน้าใหม่ใช่ไหมกลับมาเวอร์ใหม่ใช่ไหม
ถ่ายซีรีส์มา
อ่าใช่ใช
ทำไมถึงรู้สึกลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง
่
เออ
คืออย่างก่อนหน้านี้เหมือนแบบเราเองอะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยสิ่งที่เรามีอยู่อะมันก็โอเคแหละมันก็รู้สึกว่าเออดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยด้วยความที่แบบอายุเราเยอะขึ้นเนาะเฮ้ยเราพอเราส่องกระจกตัวเองแล้วเนี่ยตายแล้วอะไรมันมาเยอะแยะไปหมดอะไรอย่างเงี้
ค่ะ
อ่า
ยเออแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคสิ่งที่เรามีอยู่อะ original เดิมที่มันมีมันเริ่มแบบ คือคนอื่นเขาเปลี่ยนแปลงหมดอะ
อืม
คนอื่นเขาดูดีขึ้นเขาพัฒนาตัวเองมากขึ้นแล้วเราอยู่กับที่มันก็เท่ากับว่าเหมือนเราเดินถอยหลังอะเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบไหนๆก็ไหนๆแล้วอายุสัก30แล้ว30บวกแล้วแหละ
เออ
เราก็เลยตัดซะหน่อยแล้วกันครั้งหนึ่งในชีวิต
แล้วจริงแล้วจริงไหมแกนนี้ที่บอกว่าควักเงินครึ่งล้านเลย
ใช่
โอ้โห ทำไมลงทุนขนาดนั้นนี่กะ
ก็คืออย่างที่บอกว่าแบบเออเราเองมีคนทักหลายคนแล้วล่ะว่าเฮ้ยยีนจมูกอะบานนะ
อืม
เออ
เราก็อุ๊ยเหรอจมูกบานเลยเหรอ เราก็เลยมองแค่ว่าเอ้ยหรือเราจะลองแค่ ปีกลดปีกดูแต่เคยลองแบบไม่ได้ศัลยกรรมเคยแบบลดแบบโบท็อก
อ่า
คือตัดปีกเห
อืม
แกเจ็บมาก
รอ
อ่า
<laughs> โบท็อกเจ็บยิ่งกว่าทำศัลยกรรมอีกอะแบบพอร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยฉีดลดปีกแต่สุดท้ายก็คือเหมือน
เออเอามาถึงฉีดลดปีก
เราสัญญากับตัวเองเลยว่าเราจะไม่โบท็อกปีกจมูกอีก
อืม
เออ
เราก็เลยตัดสินใจว่า
ก็เลยตัดเลย
อืม
ตัดเลย
ตัดเลย
แล้วผลลัพธ์ที่ออกมากับ
เออ
หลายคนหรือ FC ที่เขาชื่นชอบไหมกับทรงนี้เหมือนก็มีเหมือนมีคนมาบูลลี่ว่า
เออเราเขาแบบ เออ
ลงทุนเยอะแต่ว่า
อ๋อแบบผลลัพธ์ไม่ได้อะไรขนาดนั้นใช่ไหม
เออมันก็ไม่ได้ดีมากอะไรอย่างนี้
คือจริงๆก็ได้ยินมาทั้งสองกระแสเนาะว่าแบบว่าอะไรยังไงแต่ทีเนี้ยคือด้วยความที่แบบว่า
อ่า
เราอะอายุเยอะแล้วเราไม่ได้มองว่าอุ๊ยตายภาพลักษณ์เราอะจะต้องเป็นนางเอกตลอดไปเราอาจจะมีบทบาทที่แบบเฮ้ยนางร้ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือถามว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเราพอใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราแบบทำมาแล้วเราประทับใจแล้วแล้วก็เสียงส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะบอกว่าดี
คือทำรับบทนางร้ายที่เพิ่งถ่ายจบไปหรือเปล่าเพราะปกติเราเป็นบทนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ด้วย
เออ
แล้วประเด็นก็คือถ่ายยังไม่จบด้วย
เออ
เออ
แล้วเปลี่ยนหน้าใหม่กลางกอง
เออ
อ้าวเหรอ
เลย
แล้วมัน
มันเริ่มตรง
ใช
ความ continue
นี้
่
มันจะยังไงคะเนี่ย
ก็คือด้วยความที่ละครมันเป็น3ยุค
อ๋อ
อืม
คือในยุคที่เราเป็น part เด็กยังเป็นหน้าเดิมอยู่แต่พอเป็น
เออ
part ที่เราอะโตขึ้นแล้วอะเป็น part ที่อายุ40
อืม
มันเป็น part หน้าใหม่ที่มาแบบบวมถึงเลยนะแล้วก็คือถ่ายละครต่อ
อืม
คือแบบตอนแรกก็กังวลเหมือนกันว่าตายแล้วคือออกมา คนดูละครจะรับได้ไหมในหน้าที่เราแบบมันยังไม่ยุบบวมอ่ะ
เออ
เห็นบอกว่าพอรับบทนางร้ายเป็นอะไรที่ร้ายมาก
ร้ายมาก อุ๊ยใครเล่า
เหรอ
<laughs> อุ๊ยใครเล่า
นั่นสิใครเรานะ
ร้ายมากร้ายมากเนื่องจากว่าไม่เคยเล่นละครบทร้ายมาก่อนด้วยแล้วก็พอเราอ่านบทละครตัวนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าอุ๊ยตายตัวละครตัวนี้เป็นอะไรที่เธอนี่มันวางแผนอะไรได้
เออ
เออ
ขนาดนี้อะเธอสามารถที่จะแบบดึงคนอื่นมาเป็นแพะรับบาปให้เธอเหยียบหัวขึ้นไปเลยอะ
คือการคาดหวังว่าถ้าละครเรื่องนี้ออกไปจะโดนทุเรียนปลาใส่หน้าหรือเปล่า
อืม
อุ๊ยก็นั่นน่ะสิคือด้วยบทเนาะมันก็ค่อนข้างแต่ทีเนี้ยยินก็อยากได้รับ feedback จากคนดูทุกๆคนเลยนะคะว่าแบบเฮ้ยบทบาทการเล่นบทร้ายของยินเนี่ยเป็นยังไงบ้างคือยินดีรับคอมเมนต์ยินดีรับคำติชมทุกอย่างเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกจริงๆที่แบบเราเองเราก็ไปยังไม่ถูกทาง
อืม อืม อืม
มันยากกว่าการเป็นนางเอกไหม
เออความยากง่ายในการเป็นนางร้ายกับนางเอกเนี่ยมันต้องต่างกันอยู่แล้วแหละ
อืม มันต่างใช่
มันยากมากขนาดไหนคะมัน
ยากเรื่องของการตีความ
อืม
คืออย่างเวลาเราเล่นบทนางเอกอะเราคิดแบบคนปกติทั่วไป
อ่า
แต่การที่เราเล่นเป็นตัวร้ายอะแสดงว่าเราต้องมีความผิดปกติอะไรบางอย่างที่เราคิดไม่เหมือนคนทั่วๆไป
อืม
เนี่ยมันคือสิ่งที่แบบเราต้องทำความเข้าใจว่าเฮ้ยมันมีปัจจัยอะไรบางอย่างไหมที่เราอะจะต้องเปลี่ยนความคิด จากตัวตนที่เราเป็นเป็นอีกคนหนึ่งที่เขาแบบทำไมเขาถึงคิดมุมนี้
อืม
แต่สมมติถ้าเรามองมุมกลับกันในยุคสมัยแบบเนี้ย
เออ ค่ะ
นางร้ายมักเกิดกว่านางเอกคิดว่าแบบนี้ไหมในมุมมองเราดีกว่า
อ๋อ คือโดยหลักเนาะคือเท่าที่ดูมาผลงานของทุกๆคนเนี่ยเหมือนแบบหลักๆเลยนางร้ายนี่ทำไมแบบไม่รู้ว่าทำไมถึงเกิดกันจังเลย
คือยีนจะกลับมาในพื้นที่สื่อเยอะกว่าเดิมไหมถ้าละครเรื่องนี้ออกไปอะไรเงี้ย
อุ๊ยก็คาดหวังเหมือนกันนะ
เอ
อ่
เออ
ต้องมีมีมนะต้
อ
า
องมีมีมมานะพี่ยิน
เออต้องมีมีมแล้วเนาะใช่เปล่าคือในบทนี้แบบ
เออ
หุยมันแบบมันเถื่อนมากแกแบบถกผ้าถุงแบบ
เอ
อะไรอย่างเงี้
เออ
อ
อันนี้แอบ spoil นะ
ย
แอบ spoil นะ
ไม่จะได้ชมเมื่อไหร่ดีกว่า
เออ
เออคือน่าจะประมาณปีหน้าค่ะเพราะว่านี่ปลายปีแล้วเนาะเออปีหน้า
ค่ะ อืม จริงๆเหมือนตอนนี้ช่อง8เขาก็สนับสนุนเรื่องของนางร้ายแล้วมันก็
ใช
เออ
มีค่วามไอรายการเรียลลิตี้ที่
นาง
นางร้ายไทย
เป็นนางร้ายไทยแลนด์
ร้าย
แลนด์
เรา
แล้ว
ใช่
ได้แบบ
ติดตามไหม
ดูไหมหรือว่า จะมีนางร้ายที่เป็นผู้ชนะแล้วมาประกบกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อุ๊ยคือตอนเนี้ยก็เหลือ3คนเนาะตอนคือเรายินอ่ะอุ๊ยขอโทษค่ะยินตามดูผลงานของน้องมิม
ใช่ อ่าจิ้มเลยใช่ไหมล่ะเนี่ย
เข้าลงไปดู
เออ
จิ้มเองเลย
ไม่ได้จิ้มเองแต่ว่าเราน้องมองน้องแบบอุ๊ยน้องแบบหน้าตาน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องแต่งหน้าขึ้นมาแบบอุ๊ยคือตายแล้วเด็กอายุ19ทำไมมันสวยขนาดนี้วะ
เออ แล้วเขาร้ายได้แววนะ
แล้วแบบ คือเราก็ชอบเราก็ดูเขาแล้วเราก็แบบชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบแอบเชียร์น้องแหละ
เออเราก็อยากร่วม
แอบไปเห็น inner เขามาก่อนหรือเปล่าในภาพยนตร์
ใช่
เออ
อะไรนะ
แอบไปเห็น inner เขาในภาพยนตร์มาก่อนหรือเปล่า ที่หยดที่หยด
คือจริงอ๋อธี่หยดใช่ไหมคือ
เออเขาเล่นด้วย
ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะเพราะว่าแบบดูน้องตอนแรกอะดูน้องในหนังก่อนยังไม่ได้ทันสังเกตว่าน้องอะมาทำนางร้ายไทยแลนด์ด้วยทีเนี้ยคือส่วนใหญ่ยินอาจจะเล่น
ค่ะ
TikTok เนาะแล้วเราก็สไลด์เห็น feed ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าอ๋อเนี่ยนางร้ายไทยแลนด์แต่ไม่ได้มานั่งดูหรอกว่าเอ้ยใครบ้างอะไรยังไงแต่พอดูธี่หยดแล้วเฮ้ยน้องคนนี้ใช่คนเดียวกันเปล่าก็คือไปเปิด
อ่า
Google อะกูอีกแล้วไปเปิด
เออ
Google อ้าวน้องมาลงไทยนางร้ายไทยแลนด์
ค่ะ
ก็เลยแบบเซอร์ไพรส์หนักเลยว่าแบบ
คือจริงๆในฐานะรุ่นพี่ช่องแปดเนาะเราเที่ยวสามคนใครคือ the winner เพราะ30นี้ตัดสินแล้ว
คือเอาความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันเนาะเอาเป็นส่วนตัวแล้วกันคือเราชอบน้องมิม
อ่า อ่า
เราชอบน้องมิม
spoil ให้เลย
ใช่ spoil เลย <laughs> เราชอบน้องมิมเราไม่
เออ
รู้ใครจะชนะแต่ว่าเราชอบน้องมิม
ค่ะ
อ่ะซีรีส์นี้ไม่แน่นอนว่าตั้งใจแล้วว่าแบบรับทำมาปุ๊บรับเงินแน่นอน
ช่วงนี้รับเงินอยู่นะ
เออ
แต่ว่าใช้ศาสตร์โงเ่เฮงเข้ามาช่วย
ใช่ คืออย่างว่าแหละว่าคนอื่นจะมองยังไงอันนี้คือยินอะถามว่าเราอะยินดีรับฟังความเห็นแบบมีคนคอมเมนต์แหละว่าเอ้ยมันพุ่งไปนะมันมองดูไม่เป็นนางเอกเลยหนูอะไร
เออมันสวยนะ เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
ฉีดก่อน
<laughs> มีคนชมนะ <laughs> คืออย่างเวลามีคนพูดแหละว่ามันใหญ่ไปไหมมันพุ่งไปไหมมันก็ทำให้เราแบบเอ๊ะเสียเซลล์เล็กๆแหละแต่ว่าไม่เป็นไรลองดูก่อนละกันว่าสำหรับแบบเวอร์ชันนี้จะเป็นยังไงบ้าง
และนี่สำหรับตัวเราเองเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วตัวเองพอใจที่สุดเลยไหมคะ
แต่ยิงก็พอใจนะพอใจในแง่แบบแต่งหน้าง่ายขึ้น
อืม
เราแบบไม่ต้องมานั่งเสียเวลาแบบเฮ้ยไล่ดั้งอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนนี่ต้องนั่งไล่ดั้งแบบดีๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยดั้งมันถึงจะออกมาสวยแล้วตอนนี้ก็คือฉันไม่ไล่แล้วจ้ะ
เออ
โอเค
โอเคขอบคุณมากครับลูก
โอเคขอบคุณค่ะ
อ่ะภาพนี้เปิด
ขอบคุณค่ะ
ภาพ